สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะวันนี้ เราจะพาท่านผู้ชมมาที่ ฟาร์มสุขอุดมทรัพย์อีกครั้งนะคะ เนื่องจากหายไปนานนะคะ หายไปนานหลายหลาย หลายเดือนอะฮะ ตอนนี้เราก็พามาเยี่ยมชมการเปลี่ยนแปลงการพัฒนาของ ของฟาร์มเลี้ยงเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองนะคะ คือที่นี่ก็เลี้ยงหอยหลายชนิดนะท่านผู้ชมมีหอยปังเนาะ หอยเอ่อโขงใต้เนื้อเหลืองนะ โขงใต้เนื้อดำนะคะก็มีนะคะหลักๆก็เป็นเชอรี่สีทองท่านผู้ชม ทีนี้ระบบรูปแบบ บ่อเลี้ยงแกก็จะเป็นอย่างนี้นะเป็นบ่อปูนนะท่านผู้ชมนะ เอ่อมีลักษณะแบบเอ่อหลายรูปทรงว่างั้นเถอะนะคะทั้งบ่อกลมทั้งบ่อทรงเอ่อยังไงล่ะ รูปแบบทรงที่แบบ อืม แล้วแต่จะคิดสรรขึ้นมาเนาะเออ เนี่ยแล้วไข่เนี่ยเกาะเต็มเลยท่านผู้ชมเนี่ยเห็นไหมไข่ทั้งนั้นเลย ไม่มีเวลาไม่มีเวลาเอาไปเก็บฟักเลยอะนะฮะ งานเยอะมากเนี่ย ทีนี้ระบบน้ำแกก็ สบายแล้วนะเดี๋ยวนี้นะใช้ระบบเอ่อ น้ำหมุนเวียนอัตโนมัติเราใช้แผงโซลาร์เซลล์น่ะถึงเวลาเขาก็ทำงานได้เลยนะคะ นะฮะ รูปแบบบ่อสวยน่ารักท่านผู้ชมนะ อ่าแล้วก็มีน้ำอัตโนมัติแล้วนะคะ ไม่ต้องมาเปิดน้ำอะไรถ่ายน้ำบ่อยนะคะ มีระบบการกรองน้ำนะคะ เดี๋ยวนี้ก็เป็นเอ่อวัสดุที่ตัวให้หอยมาเกาะก็ใช้ต้นกก นะ ต้นกก ต้นธูปฤาษีนะคะ ต้นอะไรต้นคล้านะคะ เนี่ยต้นคล้าสวยด้วยนะคะท่านผู้ชม นะคะ ใช้ ต้นคล้าต้นกกธูปฤาษีอะไรประมาณนั้น เนี่ยตอนนี้ก็กำลัง กำลังจัดเนี่ย ใส่กระถางเพื่อจะนำ มาเรียงไว้ใน ในบ่อเพื่อให้พ่อแม่พันธุ์เนี่ยได้ได้วางไข่นะคะ นะ ถ้าระบบน้ำดีทุกอย่างนั้นท่านผู้ชมเนาะ เออดูดีไปหมดเลยอะนะคะ เพราะหอยก็อาศัยอยู่ในน้ำเป็นหลักเนาะ อ่ะถ้าระบบน้ำดีอะไรดีเขาก็จะจะสุขภาพดีอะนะคะ ให้อาหาร นะคะ ที่มีโปรตีนนะคะ สูงนะคะ ทั้งพืชน้ำและก็อาหารเสริมนะคะ เนี่ยฟาร์มนี้ก็ ก็มีผู้มาติดต่อดูงานขอชม งานฟาร์มเยอะนะคะมาเรื่อยๆนะคะท่านผู้ชมถ้าได้สนใจก็มานะคะติดต่อ คุณครูรัชดาหมอยาดี ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เจ็ด ศูนย์ สี่ ห้า สี่ แปด นะคะ เนี่ยไข่ท่านผู้ชมดูไข่นะคะนะยาวมากๆเลยทั้งใหญ่ทั้งยาวเลยอ่ะเห็นไหมฮะ โอ้ย สวยจริงๆท่านผู้ชมนะ เนี่ยดูสิเนี่ย ไม่ต้องใช้ผักตบแล้วท่านผู้ชมเพราะว่าแต่ก่อนใช้ผักตบชวาเนาะ มันเน่าอ่ะคือคือต้นกกเอ้ยไม่ใช่ต้นกกโทษ หอยก็จะไปกินเนาะแล้วก็เน่าใบร่วงไปต้นเน่าต้นอะไรเงี้ย มันถ่ายน้ำบ่อยอ่ะนี่ก็เปลี่ยนปรับปรุงคือเรียนรู้ศึกษางานเรื่อยๆนะคะก็เลยมาเปลี่ยนเป็นต้นกกต้นธูปฤาษีต้นอะไรเงี้ยต้นค้าเนี่ยก็ทำให้ระบบน้ำเป็นไงฮะ ไม่เสียง่ายนะฮะไอ้ น้ำเนี่ยคุณภาพน้ำไม่เสียง่ายนะคะ สะอาดด้วยนะมีระบบกรองมีระบบอะไรเรียบร้อยเดี๋ยวนี้นะคะ ทุกจุดนะคะ อันนี้ก็เป็น เป็นบ่อนะคะ เพาะฟักนะคะ แล้วก็นู้นก็เป็นบ่อบ่อแหนนะคะท่านผู้ชม เพาะแหนแดงนะคะ นั่นนะโอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ สนใจก็ติดต่อเบอร์โทรหอยราคาถูกๆท่านผู้ชมคุณภาพดี นะ เทียบเท่ากับของวิไลเกษตรนะคะเพราะว่าสายพันธุ์เดียวกันเพราะอาจารย์รัชดาก็เป็นอาจารย์ที่เคยสอนอยู่วิไลเกษตรและเทคโนโลยีอุดรธานีมาก่อนนะเพราะนั้นสายพันธุ์จึงเป็นสายพันธุ์เดียวกันนะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ